สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องที่คุณอาจเคยผ่านหู และเรื่องที่คุณอาจไม่กล้าฟังจนจบ คุณกล้าพอ ลองฟังไปพร้อมกันนะคะ เสียงกระซิบนั้น พาฉันออกไปที ไม่ได้เลือนหายไป มันยังคงดังก้องอยู่ข้างหูอัญญา แม้ว่าเงาที่ยืนอยู่ข้างเตียงจะหายไปแล้วก็ตาม อัญญาลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างช้าๆ เธอเปิดไฟทุกดวงในห้อง เธอหยิบโทรศัพท์มือถือที่ตกลงบนพื้นขึ้นมา หน้าจอแตกละเอียดจนใช้งานไม่ได้ มัน มันเข้ามาแล้ว เข้ามาในห้องเจ็ดศูนย์หก มันไม่ใช่เสียงเคาะจากข้างนอก แต่มันกำลังอยู่ตรงนี้ มันต้องการให้ฉันพาออกไป พาใครออกไป เธอพยายามรวบรวมสติ เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า เพื่อหยิบกระเป๋าเดินทาง เธอต้องหนี อัญญาเปิดประตูตู้เสื้อผ้า ขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้น เสื้อผ้าทั้งหมดในตู้ก็ร่วงลงมากองกับพื้น พร้อมเสียงครืน ราวกับมีใครดึงมันออกมาอย่างจงใจ อัญญาก้มลงเก็บ แต่เมื่อเธอยื่นมือไปสัมผัสเสื้อโค้ทที่กองอยู่ เธอรู้สึกถึงแรงผลักที่มองไม่เห็น ที่ดันมือของเธอออกไปอย่างรุนแรง หยุดนะ ฉันจะไม่ยุ่งกับพวกคุณอีกแล้ว ฉันจะออกไป อัญญาวิ่งไปที่ประตูห้อง เธอไขลูกบิด แต่มือจับนั้นกลับร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จนเธอต้องชักมือกลับอย่างเจ็บปวด ร้อน อะไรกัน ประตูถูกล็อก จากด้านใน โดยที่ไม่มีใครแตะต้อง อัญญาทุบประตูห้องอย่างบ้าคลั่ง ทุบซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ประตูบานนั้นกลับแน่นหนาอย่างน่าประหลาด เปิดสิ เปิดให้ฉันออกไป อย่ากักขังฉันไว้ ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องของพวกคุณแล้ว เสียงทุบของเธอหยุดลง เมื่อเสียงเคาะดังมาจากผนัง ผนังระหว่างห้อง เจ็ดศูนย์หก และ เจ็ดศูนย์ห้า อัญญาทรุดตัวลงกับพื้น เธอเงยหน้าขึ้นมองผนัง และเห็นว่ารอยขีดข่วนบางๆปรากฏขึ้นใหม่ รอยขีดนั้นเขียนเป็นอักษรที่เกือบจะอ่านไม่ออก เธอออกไม่ได้ อัญญารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอถูกกักขังไว้ในความเงียบของห้อง เจ็ดศูนย์ หก แต่แล้ว อัญญาก็ปลดล็อกประตูออกได้ในที่สุด เธอวิ่งหนีออกมาจากห้องเจ็ดศูนย์หก โดยไม่ได้หันหลังกลับไปมองเลยแม้แต่วินาทีเดียว เธอหนีไปหาเมษาที่ที่ทำงาน และโทรศัพท์ไปหาเพื่อนร่วมงาน อัญญา เธอเป็นอะไรหรือเปล่า โทรมาแต่เช้าเลย เมษาทัก เมษา ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับห้องของฉัน มันเข้ามาแล้ว และมันขังฉันไว้ อัญญารีบเล่า อัญญาเล่าเรื่องทั้งหมดให้เมษาฟังอย่างละเอียด เมษาเงียบไปนาน ก่อนจะตอบกลับอย่างจริงจัง เธอไม่ได้บ้าหรอกอัญญา ฉันว่าเรื่องที่เธอเล่า มันไม่ใช่เรื่องที่อุปทานไปเอง แต่นั่นมันมีอะไรบางอย่างจริงๆ ฉันต้องทำยังไงเมษา ฉันจะออกไปจากที่นั่นได้ยังไง อัญญาถามด้วยความสิ้นหวัง การหนีออกไปเฉยๆ มันไม่พอหรอก ถ้าเธอเป็นทางออกของเขาจริง ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน มันก็จะตามไป เราต้องหาข้อมูล เราต้องรู้ว่าใครที่อยู่ในห้อง เจ็ดศูนย์ห้า และ เจ็ดศูนย์หก เมื่อหลายปีก่อน และเขาต้องการอะไรจากเธอ เมษาพาอัญญาไปที่ห้องทำงานของเธอ ทั้งสองคนนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เมษาเริ่มใช้ทักษะด้านการค้นหาข้อมูลอย่างเงียบๆ ฉันจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องลือเกี่ยวกับวารุณีแมนชั่นมานานแล้ว ว่ากันว่าชั้นเจ็ดมันถูกทิ้งร้าง เพราะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น ฉันกำลังเจาะเข้าไปในฐานข้อมูลผู้เช่าเก่าของสำนักงานเขต มันเป็นข้อมูลที่ถูกลบไปนานแล้ว แต่ฉันอาจจะกู้คืนมาได้บางส่วน เมษาอธิบาย เมษาพิมพ์รหัสและคำสั่งต่างๆอย่างรวดเร็ว เธอใช้เวลาไม่นานก็กู้คืนข้อมูลสำคัญได้ อัญญา ฉันเจอแล้ว ข้อมูลมันถูกซ่อนไว้ในโฟลเดอร์สำรอง มันเป็นเอกสารเก่ามาก ดูนี่สิ ชั้นเจ็ด ห้องเจ็ดศูนย์ห้าและเจ็ดศูนย์หก มันถูกทำเครื่องหมายด้วยสีแดง และมีข้อความกำกับว่าบัญชีดำ ผู้เช่าหายสาบสูญ เมษาอ่าน ใคร เมษาใช้เวลาครู่ใหญ่ ในการกู้คืน ชื่อที่ถูกลบออกไป ห้องเจ็ดศูนย์ห้าผู้เช่าชื่อนันทนาอัศวเมธิน ปีที่ย้ายออกหายสาบสูญปีสองห้าห้าเจ็ด นันทนานั่นคือคนที่อยู่ห้องข้างๆฉัน และห้องเจ็ดศูนย์หก ห้องของเธอผู้เช่าชื่อวารุณีทิติรัตน์ ปีที่ย้ายออกเสียชีวิตในห้อง ปีสองห้าห้าเจ็ด อัญญานั่งตัวแข็ง ชื่อของวารุณี ดังก้องอยู่ในหัวเธอ เธอตระหนักว่าเธอกำลังนอนอยู่ในห้องเดียวกับที่วารุณีเสียชีวิต ฉันเจอภาพถ่ายเก่าๆแล้ว มันเป็นภาพจากงานเลี้ยงในมหาวิทยาลัยเมื่อสิบปีก่อน น่าจะเป็นภาพของนันทนา ห้องเจ็ดศูนย์ห้ากับเพื่อน เมษาคลิกเปิดภาพถ่ายที่ดูซีดจาง อัญญาก้มลงมองจอคอมพิวเตอร์ ภาพถ่ายนั้นแสดงภาพหญิงสาวสองคนยืนอยู่ข้างกัน ไม่จริง เมษา ไม่จริง อัญญาร้อง อัญญายื่นมือไปชี้ที่ใบหน้าของนันทนาห้องเจ็ดศูนย์ห้าในภาพ คนนี้นันทนา ใบหน้าของเธอเหมือนฉัน เหมือนฉันอย่างน่าตกใจ เหมือนฉันมองเข้าไปในกระจก เมษา เงยหน้าขึ้นมองอัญญาที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆ เมษาค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ อัญญา นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญที่บ้ามาก หรือว่าเธอไม่ใช่แค่ผู้เช่ารายใหม่ แต่เป็นเงาที่พวกเขากำลังรออยู่ เมษาบอก อัญญารู้สึกเหมือนถูกวิญญาณสองตน ดึงเข้าสู่โชคชะตาที่ไม่ใช่ของเธอเอง และตอนนี้พวกเขาจะไม่ปล่อยให้เพื่อนรักของพวกเขาต้องอยู่ลำพังอีกต่อไป